นิทานชีวิตเรื่อง อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง เป็นคนยากจนเข็ญใจ ต้องหาเช้ากินค่ำ แต่เป็นคนซื่อสัตย์ทำมาหากินในทางสุจริตเสมอ ต่อมาสองสามีภรรยาก็เกิดบุตรชายคนหนึ่ง ได้เลี้ยงดูมาจนกระทั่งเติบโต จึงปรึกษากันว่า ลูกของเขาคนนี้ท่าทางจะเป็นคนเฉลียวฉลาด ถ้าหากเราจะเลี้ยงดูเองก็จะให้การศึกษาแก่ลูกไม่เพียงพอ เพราะตนเองไม่ค่อยมีความรู้ อีกประการหนึ่งก็ไม่มีเงินทองหรือทุนให้ลูกเล่าเรียนได้ ในที่สุดก็ตกลงกันว่าจะนำลูกชายไปฝากไว้กับพระที่วัดให้ท่านช่วยสอนหนังสือให้ ครั้งเมื่อเด็กน้อยได้เล่าเรียนเขียนอ่านอยู่กับพระเป็นเวลาหลายปีก็อ่านออกเขียนได้ มีความเฉลียวฉลาดยิ่งนัก จึงคิดจะออกไปเสี่ยงโชคยังหัวเมืองไกล เพราะถ้าขืนอยู่กับพระก็คงไม่มีอะไรดีไปกว่านี้ จึงเข้าไปขอลาอาจารย์ ท่านอาจารย์ก็ได้ตรวจดูดวงชะตาให้แก่เขา และได้มอบหนังสือให้สองฉบับ และสั่งว่าถ้าหากเจ้าเข้าตาจนจริงๆ เมื่อใดก็ให้เปิดหนังสือออกอ่านดูตามลำดับ ชายหนุ่มรับคำแล้วก็เดินจากวัดไป แวะร่ำลาพ่อแม่ญาติพี่น้อง พ่อแม่ก็ให้ศีลให้พร และให้ระวังรักษาตัวให้ดี อย่าได้มีความประมาท ลูกชายรับคำแล้วออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออก ด้วยความตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่า ถ้าไม่ได้ดีก็จะไม่กลับมาให้พ่อแม่และท่านอาจารย์เห็นหน้าอีกเป็นอันขาด ชายหนุ่มเดินทางรอนแรมเป็นเวลา7 วัน ก็มาพบชายกลุ่มหนึ่งกำลังกุ้มรุมทำร้ายเด็กอยู่ เขาเห็นเช่นนั้นก็ไม่สามารถดูเฉยได้ จึงตรงเข้าไปช่วยและปราบคนพวกนั้น พ่ายแพ้แตกกระเจิงไปคนละสองทาง เขาจึงได้ซักถามเรื่องราวต่างๆจากเด็กคนนั้น ก็ได้ความว่าถูกพวกโจรลักพาตัวไป เพื่อที่จะเรียกค่าไถ่จากพ่อแม่ แต่เด็กขัดขืนไม่ยอมไปโดยดี จึงเกิดการฉุดกระชากไปอย่างที่เห็นแต่เคราะห์ดีที่ได้มาช่วย เด็กน้อยขอบพระคุณเขามากที่ได้ช่วยให้พ้นจากอันตราย และถามชายหนุ่มว่าเป็นใครจะไปไหน ชายหนุ่มก็เล่าให้ฟังว่า เขาไปโดยไม่มีจดหมายและไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน เดินทางมันไปเรื่อยอย่างนั้นเอง เด็กน้อยจึงเอ่ยปากชวนให้ไปอยู่ที่บ้านด้วยกัน ชายหนุ่มรู้สึกดีใจ ยิ่งนักที่จะได้ที่พักพิงจึงติดตามเด็กน้อยไปจนถึงกระทั่งถึงบ้านหลังใหญ่แห่งหนึ่ง เด็กก็บอกว่านี่แหละบ้านของเขา พ่อเขาเป็นเศรษฐีมีเงินทองมากมาย เขาเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ พ่อเขาก็คงยินดีมากที่มีพี่ชายมาช่วยให้พ้นจากอันตราย เมื่อเด็กเข้าไปเล่าทุกอย่างให้ทุกสิ่งให้พ่อฟัง ท่านเศรษฐีก็ดีใจมากที่รู้รอดจากอันตรายมา จึงเรียกชายหนุ่มเข้ามาบอกว่าจะรับเลี้ยงดูเขาให้มีความสุข ชายหนุ่มก้มกราบและกล่าวขอบคุณในความเมตตาของเศรษฐี ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชายหนุ่มก็ได้รับความสุขสบายทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการกินหรือเวลานอน เมื่อได้รับความสุขสบายเช่นนี้ เขาก็ลืมตัว ไม่คิดว่าจะช่วยเจ้าของบ้านทำการทำงานใดๆ เอาแต่กินและนอนไปวันๆ ท่านเศรษฐีก็ไม่พอใจและทำท่ามึนตึงกับเขาไม่ยอมพูดจาด้วย ในที่สุดก็ออกปากเป็นทำนองไล่เขาทางอ้อม ชายหนุ่มจึงต้องออกจากบ้านเศรษฐีเดินทางเสี่ยงโชคต่อไปตามยถากรรมอีกวาระหนึ่ง เมื่อออกเดินทางมาเป็นเวลาหลายวัน ก็ยังไม่เจอหมู่บ้านใดๆเลยสักแห่ง หิวก็หิวแต่ไม่รู้จะทำอย่างไร เอาแต่น้ำมาดื่มพอกันตายไปเท่านั้น ชายหนุ่มหวนคิดถึงความหลังเมื่อครั้งที่อยู่บ้านเศรษฐีแล้วก็อดแปลกใจไม่ได้ว่า ทำไมน้อท่านเศรษฐีจึงได้มึนตึงและขับไล่ส่งเขาออกจากบ้าน เห็นทีเราคงไม่มีอะไรดีอยู่สักอย่างกระมัง คราวนี้เห็นทีจะเข้าตาจนเสียแล้ว แต่ก็พลันนึกถึงหนังสือของอาจารย์ จึงได้หยิบหนังสือนั้นออกมาจากย่ามคลี่ออกฉบับหนึ่งแล้วอ่านดูตามคำสั่งของอาจารย์ มีข้อความเขียนไว้ว่า อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น เมื่อเห็นข้อความนั้นแล้ว ชายหนุ่มก็หวนคิดขึ้นมาได้ว่า เออ ท่าจะจริงล่ะสิ ที่ตนถูกเศรษฐีไม่พอใจคราวนั้น ก็เพราะมัวแต่นิ่งดูดายไม่ยอมทำการงานใดๆ เอาแต่ความสบายมีแต่กินกับนอนเท่านั้น ต่อไปนี้ตนจะเลิกนิสัยไม่ดีเสีย จะทำตนเป็นคนดี ไม่นิ่งดูดายต่อไปอีก เมื่อคิดได้เช่นนั้น เขาก็ออกเดินทางต่อไป และภาวนาขอให้โชคดีเช่นเดียวกันกับคราวที่แล้วอีกสักครั้งหนึ่งเถิด อีก3 วันต่อมา เขาก็เดินทางรอนแรมไปถึงป่าแห่งหนึ่ง และได้ยินเสียงฝีเท้าม้าวิ่งมาดังกึกก้อง เขาจึงรีบหลบเข้าไปแฝงกายกำบังอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ เพื่อจะดูว่าเกิดอะไรขึ้น ครั้นแล้วเขาก็เห็นชายชราผู้หนึ่งนั่งอยู่บนหลังม้าสีหน้าด้วยความตกใจสุดขีด และเมื่อม้ามาถึงโคนต้นไม้ก็สะดุดเข้ากับรากไม้ คนกระเด็นไปคนละทาง ชายชรากระเด็นไปนอนนิ่งอยู่ข้างๆโคนต้นไม้ที่เขาแอบอยู่พอดี ส่วนม้าก็พอลุกขึ้นได้ก็วิ่งหายลับเข้าไปในป่า ชายหนุ่มตกตะลึงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกะทันหัน แต่เมื่อเขาได้สติก็รีบวิ่งไปประคองชายชรานั้น เห็นหายใจละรวยริน ก็รู้ว่ายังไม่ตาย จึงจัดการปฐมพยาบาล เอาน้ำลูบไปบนใบหน้า สักครู่ใหญ่ ชายชราก็ฟื้นขึ้นมาได้สติ และร้องครางเบาๆ ชายหนุ่มจึงถามขึ้นว่า เป็นอย่างไรบ้างล่ะลุง ชายหนุ่มตอบอย่างแผ่วเบาว่า ถ้าเขาจะหัก พ่อหนุ่มช่วยทีเถอะ ขาจะหัก ชายหนุ่มก็มองดูเห็นว่าขาข้างซ้ายของชายชรา มีลักษณะบวม ผิดปกติ จึงบอกให้แกอยู่นิ่งๆ แล้วรีบไปหาไม้มาเข้าเฝือกให้ เมื่อเรียบร้อยแล้วชายชราก็ค่อยบรรเทาความเจ็บปวด ไม่ร้องครางอีกต่อไป ชายหนุ่มจึงได้ถามอีกว่า ลุงไปไหนมายังไงจ๊ะ จึงตกมาหลังม้า ชายหนุ่มเล่าความจริงให้ฟังว่า ตนเป็นพระมหากษัตริย์ ปลอมพระองค์มาล่าสัตว์กับพวกข้าราชบริพาร แต่เมื่อบังเอิญเคราะห์ร้ายม้าเกิดตื่นตกใจ พาวิ่งเตลิดพลัดหลงจากพวกข้าราชบริพาร จนพวกนั้นติดตามมาไม่ทัน ในที่สุดม้าก็สะดุดรากไม้ล้มอยู่ตรงนี้แหละ ชายหนุ่มได้ฟังดังนั้นก็ก้มลงกราบถวายบังคมด้วยความดีใจ แล้วกล่าวขอพระราชทานอภัยโทษที่ไม่ทราบว่าพระองค์เป็นใคร จึงได้บังอาจกล่าววาจาล่วงเกินไป พระราชาทรงพระสรวงและรับสั่งให้ชายหนุ่มว่า ข้าไม่ถือเจ้าดอก ข้าควรจะขอบใจเจ้าให้มากกว่านี้ด้วยซ้ำไป เพราะเจ้าได้ช่วยชีวิตข้าไว้ แล้วพระราชาก็ซักถามชายหนุ่มว่าเป็นใครมาจากไหน พอรู้เรื่องก็ออกปากชักชวนว่า เจ้าไปอยู่กับข้าไหมล่ะ ข้าจะชุบเจ้าเลี้ยงเจ้าให้มีความสุขสบายทีเดียว ชายหนุ่มก้มลงกราบถวายบังคมอีกครั้ง แล้วกล่าวอ้อมแอ้มว่า แล้วแต่พระองค์จะทรงพระกรุณาเถิดพะยะค่ะ เออ ดีแล้ว ข้าจะให้เจ้าเป็นมหาดเล็กคนสนิทของข้า ครั้นแล้วชายหนุ่มก็กราบทูลพระราชา เสด็จกลับที่ประทับโดยจะเป็นผู้นำพระองค์ไป พระองค์ทรงอนุญาต เมื่อกลับไปถึงพระราชวังแล้ว พระองค์ก็ทรงแต่งตั้งเขาเป็นมหาดเล็กคนสนิทตามที่ตรัสไว้ ชายหนุ่มดีใจมาก เขาตั้งตนทำตามคำแนะนำของอาจารย์ที่เขียนไว้ในหนังสือทันที เขาทำงานด้วยความขยันขันแข็ง ไม่ยอมปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เขายังจดจำความหลังได้ดีที่ทำให้เขาลำบาก แทบจะเอาชีวิตไม่รอด ด้วยคุณงามความดีของเขาเอง ทำให้พระเจ้าแผ่นดิน พอพระทัยรักใคร่เมตตายิ่งนัก และได้เลื่อนตำแหน่งให้เขาเป็นขุนวังขุนนางผู้ใหญ่ ดูแลราชการต่างๆ พระเนตรพระกรรณ และต่อมาพระองค์ก็พระราชทานพระราชธิดาให้เป็นรางวัลในความดีของเขา และจัดพิธีสยุมพรให้อย่างใหญ่โต ต่อมาเขาก็ขออนุญาตต่อพระราชากลับไปเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอน และรับบิดามารดาเข้ามาอยู่ในวังด้วย ตั้งแต่นั้นมาเขาก็มีแต่ความสุขสบายตลอดไป